เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยเร็วๆนี้นะครับ
นะครับเดี๋ยวเชิญพี่นันมีอะไรพูดนิดนึง
พี่น้องที่มาจากพิจิตรอยู่ไหนยืนยกมือครับ
อยู่ดีครับ
นครสวรรค์ครับสสของท่านสองคนในฐานะผมและสสปริญญาเป็นต้นน้ำเป็นพื้นที่ในจังหวัดกำแพงเพชร เอาใจใส่ทุกสัปดาห์ ทุกครั้งที่เจอหน้ากันก็เป็นห่วงเรื่องฝาย แต่ฝายแห่งนี้ผมกราบเรียนท่านทั้งหลายนะครับว่า มันถูกใช้งานมาสิบหกปี ไอ้กล่องกาเบียนที่เป็นหินเล็กๆเนี่ยมันพัง พอเจอน้ำเยอะๆมันก็พังไป ถามว่าเราได้นิ่งนอนใจกันไหมเมื่อสักสามเดือนก่อนเราเพิ่งปรับปรุงซ่อมไปประมาณเก้าล้านบาท พอใช้ได้พักเดียวเนี่ยเจอน้ำกระแทกไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เนื่องจากว่าฝายมันถูกใช้งานมานาน มันก็พังอีกระลอก พอพังอีกระลอกเนี่ยสสสุรชาติกับสสสัญญาเนี่ย ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ระบบราชการเนี่ยบางครั้ง มันไม่ ไม่ได้คล่องตัวไม่ได้รวดเร็ว แล้วต้องใช้เงินเนี่ยจำนวนมาก ผมได้เรียนท่านอธิบดีกรมชลประทาน ก่อนที่ท่านดรหิมาลัยจะได้เรียนท่านไปแล้วว่า ความเดือดร้อนของพี่น้องของนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรเนี่ย พื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยสามสี่แสนไร่ แล้วปีหนึ่งเราทำนาได้ครั้งหนึ่งบ้างสองครั้งบ้างอ้อยครั้งหนึ่ง แล้วก็พืชอื่นๆเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะ ถ้ามันล่มสลายไปปีหนึ่งเนี่ย ชีวิตพวกเราก็เดือดร้อน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการประกันรายได้ จะมีมาตรการอื่นๆมารองรับ